แน่นอนครับ นี่คือโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับรีวิว สองพันยี่สิบหก Toyota Mini Land Cruiser ในภาษาไทย จำนวน เจ็ดร้อย คำแปลโดยไม่มีเครื่องหมายคำพูด ไม่มีหัวข้อหรือหมายเหตุแต่มีการพูดถึงการกดติดตามช่อง Swift Review Car และให้ผู้ชมกดไลค์แชร์แสดงความคิดเห็น ตั้งแต่ต้นจนจบพร้อมแนะนำช่องด้วย สวัสดีและยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Swift Review Car ขอเชิญกดติดตามช่องของเราไว้ตั้งแต่ตอนนี้เพื่อไม่พลาดรีวิวสุดพิเศษเกี่ยวกับรถใหม่ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Toyota Mini Land Cruiser รุ่นเล็กที่ทุกคนรอคอย พร้อมรีวิวสปอร์ตสมรรถนะสเปค และฟีเจอร์ต่างๆ มาดูกันว่ารถรุ่นนี้จะตอบโจทย์ทั้งชีวิตเมืองและการผจญภัยอย่างไรบ้าง รุ่น Mini Land Cruiser หรือบางคนอาจเรียก Land Cruiser J คือแนวคิดใหม่ของ Toyota ที่ต้องการนำ ดี เอ็น เอ การลุยของ Land Cruiser มาไว้ในไซส์ที่กระทัดรัด และคล่องตัวมากขึ้น รถคันนี้น่าจะมาในตัวถังขนาดเล็กคล้ายกับ Corolla Cross หรือ Hyundai Kona ความยาวประมาณ สี่พันห้าร้อย มิลลิเมตร กว้างราว หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และสูงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร พร้อมความสูงใต้ท้องรถหรือ Ground Clearance ประมาณ สองร้อยสิบ มิลลิเมตร ทำให้มันทั้งขับเข้าซอยแคบได้คล่อง และยังลุยวิบากได้ดีเช่นกัน แพลตฟอร์มที่ใช้คาดว่าจะเป็น เอ เอ็ม วี ศูนย์ ซึ่ง Toyota ใช้กับ Hilux Champ เป็นโครงสร้างแบบ Ladder Frame หรือบันไดรองรับการใช้งานหนัก และทนทานตัวรถออกแบบด้านหน้ามีเส้นสายที่ย้อนยุคให้ความรู้สึกคลาสสิก พร้อมรายละเอียดไฟเลดทรงเหลี่ยมช่องดักลมแบบกล่องสี่เหลี่ยม และตัวถังสไตล์ boxy รวมถึงกระจกบานเตี้ยด้านหลังฝากระโปรงท้ายแบบเด้งและยางอะไหล่ด้านหลังทำให้ลุคดูแข็งแกร่งและพร้อมลุยอย่างแท้จริง ในแง่ขุมพลังมีข่าวลือว่าอาจมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดสี่ ลิตร หรือเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร ซึ่งใช้ใน Hilux Champ เช่นกัน โดยอาจมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเต็มเวลา สี่ ดับเบิลยู ดี รองรับการเข้าโหมดลุยและยึดเกาะที่มั่นคงบางแหล่งคาดการณ์ว่ารถอาจมีตัวเลือกไฮบริดแบบ Mild Hybrid หรือ Plug-in Hybrid แต่ยังไม่มีข้อมูลยืนยันอย่างเป็นทางการ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบ ให้ผสมผสานความหรูหรา และเทคโนโลยียุคใหม่ อย่างลงตัวเบาะนั่งดีไซน์หรูวัสดุมิกระหว่างหนังคุณภาพกับผ้าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอาจมีระบบปรับอุณหภูมิเบาะนวด หรือระบบปรับไฟฟ้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ ที่น่าจะเกิน สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto รวมถึงมีมาตรวัดบนหน้าปัดแบบดิจิทัล ที่ปรับแต่งได้ตามโหมดการขับขี่หรือดูข้อมูลรถแบบเรียลไทม์เรื่องสมรรถนะและฟีเจอร์ลุยโตโยต้ามีชื่อเรื่องระบบ Multi Terrain Select และ Crawl Control ที่ช่วยควบคุมรถในเวลาลุยบนพื้นต่างระดับได้อย่างมั่นคงระบบรองรับอาจใช้แบบ Coil Springs ระยะยาว พร้อมโช้คปรับอัตโนมัติ Adaptive Dampers และอาจมีระบบ เค ดี เอส เอส หรือเทคโนโลยีปรับโครงสร้างตัวรถ ให้สมดุลในการลุย ความปลอดภัยก็สำคัญ Toyota Mini Land Cruiser อาจมาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูง เอ ดี เอ เอส เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Automatic Emergency Braking อาจถึงขั้นมีระบบขับอัตโนมัติกึ่งอิสระตามแนวทางของ Toyota ราคาโดยประมาณสำหรับตลาดโลกคาดว่าทั้งรุ่นธรรมดาและไฮบริดจะอยู่ในช่วง สี่สิบ ศูนย์ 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 สี่สิบห้า ศูนย์ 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 เหรียญสหรัฐ ประมาณ หนึ่งจุดสามหนึ่งห้า ล้านบาท ในบางประเทศ ซึ่งถือว่าน่าสนใจเมื่อเทียบกับความหล่อของ Land Cruiser ขนาดย่อมที่ทั้งลุยทั้งเรียบคล่องตัวในเมือง และพร้อมลุยจริงจัง สุดท้ายหลายแหล่งรายงานว่า Toyota มีแผนจะเปิดตัว Land Cruiser Mini หรือ J รุ่นใหม่นี้ใน